คุณทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ก็ไม่แตกต่างอะไรกับคนในบ้านของคุณทักษิณชินวัตร เพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และการทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี ผมเห็นว่าไม่ได้ยึดหลักนิติรัฐนิติธรรมและตามธรรมาภิบาลแต่ประการใด ในขณะที่คุณทักษิณไม่ได้ติดคุกจริงแม้แต่วันเดียวและไม่ได้ป่วยจริง คือติดคุกก็ไม่ได้ติดคุกจริงป่วยจริงก็ไม่ได้ป่วยจริงกลับถูกปกป้องจากกลไกของข้าราชการของรัฐ ผมเชื่อว่าเรื่องกรณีที่ข้าราชการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบกรณีคุณทักษิณชินวัตร ไปพักรักษาตัวที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจนั้นในที่สุดเรื่องก็จะไปจบที่ศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางครับ
หมายถึงว่าต้องมีคนติดคุกแทน
แน่นอนครับ ต้องมีข้าราชการติดคุกแทนคุณทักษิณชินวัตร
หมายถึงยังไงคะจะไปร้องที่ไหนต่อ
คือผมได้ดำเนินการนะครับยื่นเรื่องร้องเรียนต่อปปช.ให้ไต่สวนแพทย์ใหญ่ โรงพยาบาลตำรวจ ให้ไต่สวนนายสาการเพชรนรินทร์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์และให้ไต่สวน นายทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพราะต้องให้ปปช.สอบสวนแล้วให้ปปช.สรุปสำนวนแล้วส่งไปยังศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางครับ